สวัสดีครับ อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ วันนี้ก็รถสวยๆมารีวิวอีกแล้วนะครับ คันนี้นะครับจะสวยจะเด่นจะมีตรงไหนพิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปเต็มได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้คือ สองจุดห้า ตัว G ปี สิบเอ็ด โฉมแชมป์ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เกียร์ manual นะครับ ราคาประหยัดนะครับ นี่เป็นเกียร์ manual นะครับ ใครที่หาอยู่นะสำหรับเกียร์ manual นะครับ คันนี้นะครับเสนอขายในราคานะครับ ห้าแสน บาทถ้วนเลยนะครับ ห้าแสน บาทถ้วนนะครับ คันนี้คือ FORTUNER โฉมแชมป์ สองจุดห้า ตัว G นะครับ ที่ใครถามหาเข้ามาเยอะนะครับสำหรับรถครอบครัวเกียร์ manual นะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปเต็มกันเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ วันนี้มีรถครอบครัวนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นสุดประหยัดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ หรือเกียร์ manual นั่นเองนะครับ ตัวรถเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ รถสวยๆนะ เป็นตัวโฉมแชมป์นะครับ ได้เป็นเกียร์ manual เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ราคาเสนอขายนะครับ ห้าแสน บาทนะครับ ห้าแสน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ ใครที่ต้องการรถครอบครัวแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ผ่อนสบายนะครับ ราคา ห้าแสน ก็จัดได้สูงอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าเนาะมาเป็นครอบครัวเลยนะครับ walk in มาซื้อรถตู้นะครับกับเราเนาะนะครับ นะต้องบอกกันว่าคันนี้น่าใช้งานมากๆนะครับ คือตัวรถอ่ะ <coughs> เป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาวแล้วเป็นโฉมแชมป์นะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นหลอด โปรเจคเตอร์นะครับ แต่ว่าเป็นเป็นโปรเจคเตอร์ที่ต้องมีหลอดด้านในนะดวงนี้ นะครับ ไฟไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ข้างในหมดเลย ชุดกันชนแน่สนิทสีขาวนะครับ รถตามปีนะครับ รถปี สิบเอ็ด ก็ต้องมีเก็บงานกันชนตามเรื่องปกตินะครับ แล้วยิ่งเป็นเกียร์ธรรมดาด้วย นะครับ ต้องบอกว่าเสียงนี่หวานมากนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ VN Turbo นะครับ พอเป็นเกียร์ธรรมดานี่น่าใช้งานมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตรงรุ่นเลยหล่อๆนะครับ มีสกู๊ปดักลมนะครับ มีไฟตัดหมอก นะครับ ล้อแม็กตรงรุ่นนะครับ ล้อแม็กเป็นอลลอยนะ เป็นสีเงิน นะครับ แม็กก็เป็นเจ็ดก้านเอ้ยหกก้านนะครับหกก้านหกรูร้อยนะครับ รถก็ติดฟิล์มมารอบคันนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มี rack หลังคานะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย นะครับกับบันไดด้านข้างเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวมีตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเราต้องเก็บงาน นะครับ มันมี ฉีกๆมานิดนึงนะครับ นะล้อยางนะครับ เป็นล้อเดิมติดรถนะครับ ยางเป็นยาง Continental นะเป็นยางอิตาลีนะครับ ขนาด สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นดิสคู่หน้าด้านหลังเป็น drum นะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ ดอกยางเหลือๆทุ่มๆแบบนี้ นะครับ บางโครงบางโคลนเดิมหมดนะครับ ต้องบอกว่ารถนี้แห้งๆเลยนะครับ สำหรับใครที่หาอยู่นะครับ ตัวเกียร์ manual นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ กับบริษัททอโต้นะครับ เอาเข้ามาแล้วนะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ รถสวยๆ เดี๋ยวให้ดูรอบคันนะครับ ด้านหลังเป็น drum นะครับ เราพ่นกันสนิมมาให้แล้ว นะครับ เราพ่นกันสนิมมาให้นะครับ คัสทรงคัสซีข้างในก็ต้องบอกว่าสุดเดิมเลย สุดเดิม นะครับ น่าใช้งานมากๆนะครับ ผมยังชื่นชอบเลยนะ และได้สีขาวด้วยนะ ได้เป็นเกียร์ manual นะเครื่องยนต์เป็น สองพันห้าร้อย นะครับ VN Turbo นะครับ นะมีเซ็นเซอร์ด้านท้าย สอง จุด แล้วก็กันชนนะครับที่เป็นมี aerodynamic นะครับพร้อมไฟทับทิมซ้ายและขวาเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับเพลาขับเดิมท่อไอเสียเดิมนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ คาดหลังโลโก้ FORTUNER นะครับ ไฟเบรกเป็นโดนัทดวงแดงนะครับ โคมเป็นสีขาว นะครับ นี่กระจกบานหลังมีไล่ฝ้านะครับ มีสปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมไฟเบรกนะครับ รุ่นนี้ยังไม่มีกล้องนะครับ รุ่นนี้ยังไม่มีกล้องนะครับ เพราะว่าเป็นตัวปี สิบเอ็ด นะครับ แต่ยังไม่มีกล้องนะครับ นะพรมก็เป็นสีเบจนะครับ เดี๋ยวเราฟอกทำสปาให้ใหม่นะครับ แล้วลวดลายของตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นตรงรุ่นเลยนะ ตัวเบาะจะเป็นลายแบบ ลายแบบ ดูแล้วอบอุ่นนะ ลวดลายของเขานะครับน็อตฝาทงฝาท้ายนะครับ นี่เดิมๆสวยๆนะครับ นะแห้งๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัวรถ Toyota FORTUNER เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เกียร์ธรรมดาคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ห้าแสน บาทเท่านั้นเอง นะครับ ราคา ห้าแสน บาทนะครับ ลูกค้าได้ FORTUNER นะครับ เกียร์ธรรมดา สองจุดห้า ตัว G ใครที่เป็นสายเที่ยวสายประหยัดนะครับ เราไม่ชอบขับรถเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ใช้งานดีแน่นอนนะครับ กระจกโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับ ติดฟิล์มมาหมดแล้วนะครับ คันนี้นะ สวยๆเลย นะครับ ดูนะครับ นี่ นี่นะครับ ต้องบอกว่างดงามนี่ตัวเบาะที่ผมบอกนะครับ จริงๆมันไล่ตั้งแต่แผงประตูเลยนะนะครับในกระจกโตโยต้าแท้นะครับ แผงประตูนะครับ มันจะเป็นสีเดียวกับตัวเบาะเลย มันเป็นผ้า ลายนี้นะ เหมือนอาคันทาร่าอย่างนี้นะครับ นะครับ นะ แล้วก็เป็นสีเบจนะ เป็นพลาสติกแข็งสีเบจขึ้นรูปนะครับ หุ้มหนัง นะครับ รถสวยๆ แล้วตรงมือเปิดเป็นสีเทานะครับ ตัวเบาะก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับ รวมถึงพรมพื้นด้วยนะครับ คือสีมันโทนสีมันดูอบอุ่นเหมือนตุ๊กตาหมีอะไรแบบเนี้ยนะครับ นะดูนะครับ รถเดิมๆ สวยๆเลย นะครับเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับกลิ่นหอมมากคันนี้นะครับ จริงๆเขาเรียกเบาะตัวนี้น่าจะเป็นกำมะหยี่นะครับ มันเหมือนอาคันทาร่าเนี่ย ถ้าเราลูบฝั่งนี้ก็ขาวถ้าเราลูบกลับมันก็เป็นอีกสีหนึ่ง นะครับ แล้วมันก็จะมีลายข้างในของมันเป็นเส้นๆอย่างนี้ นะครับเนาะคันนี้ก็ต้องบอกว่าราคาประหยัดจริงๆนะครับ มีแอร์สองตอนนะครับ ด้านบนด้วย นะครับ ตัวนี้แอร์มันไม่ได้เป็นตู้อยู่ด้านข้างเหมือนตัวโฉมแรกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแอร์ปกติมันโฉมแชมป์จนถึงปี สิบห้า นะครับ แค่ภายในเป็นเบาะผ้าแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ ตัวเกียร์เป็น manual นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีกล้องเฉยๆนะครับ มีแค่นี้นะครับ ไม่มีกล้องแค่นั้นเองนะครับ พวงมาลัยก็ลักษณะพวงมาลัยเดียวกัน multifunction เหมือนกัน นะครับ รถสวยๆเดิมๆเนียนๆนะครับ คันนี้เราขาย ห้าแสน บาท ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ได้เลย นะครับ นะ ราคาประมาณนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ถ้าใครหาอยู่นะครับ เลขไมล์นะครับ อันนี้ก็เป็นเลขไมล์แท้เลยนะครับ สามแสนสองหมื่นแปดสิบเจ็ดกิโลนะครับ สามแสนสองหมื่นสามพันแปดสิบเจ็ดกิโลนะครับ เราก็ขายเลขไมล์ตามจริงนะครับ ก็ต้องแจ้งลูกค้าตรงๆนะ รถมันเป็นเกียร์ manual นะครับ แล้วรถมันเป็นปี สิบเอ็ด นะครับ มันก็มีการใช้งานมาพอสมควรนะ แต่เครื่องยนต์ตัวเนี้ย ตัว สองพันห้าร้อย วี เอ็น Turbo เนี่ย หรือจะเป็น สามจุดศูนย์ วี เอ็น Turbo ดี โฟร์ ดี เนี่ยนะครับ มันใช้ได้เป็นแสนเป็นล้านโลอยู่แล้วนะ บางที อ่ารถตู้อย่างเช่นรถตู้อย่างเงี้ย ไมล์มาห้าแสนอย่างเงี้ย โอ้โห นะครับ เครื่องตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ตัวสุดท้ายที่มีสายพาน timing นะครับ เราก็แค่ดูแลระยะสายพาน timing แล้วก็น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำยาหล่อเย็นแค่นี้เองนะครับ ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ดูง่ายนะครับนะเราก็ขายรถตามสภาพไมล์จริงเลยรถปี สิบเอ็ด นะครับ ก็มีการใช้งานมาประมาณนึงนะครับ คันนี้เลยขายในราคา ห้าแสน บาทนะครับ แล้วก็ประกันเครื่องเกียร์จากเราไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับลูกค้าท่านใดนะครับ โอเคกับเลขไมล์นะครับ กับสภาพตัวรถแล้วก็ราคานะครับ ก็ติดต่อผมเนทออโต้ได้เลยนะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ ขายตรงไปตรงมานะครับนอรถปี สิบเอ็ด จะให้ไมล์ เจ็ดหมื่น มันก็ไม่ใช่นะครับ มันก็ต้องมีการใช้งานมานะครับ ตามระยะทางนะครับ แต่นี่ดูโครงสร้างนะครับ เดิมๆนะครับ สวยๆนะครับ ใสๆแบบนี้นะครับ รุ่นนี้มี เอ บี เอส มีปั๊มลมเรียบร้อยนะครับกรองอากาศขนาดใหญ่เลยนะครับ แขนซ้ายแขนขวาคานหน้าเดิมๆนะครับ รถสวยมากๆนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่า สองจุดห้า ตัว G เกียร์ manual นะครับ เอาอยู่แน่นอนนะครับ ไปได้ทุกที่นะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยและเสียงหวานเจี๊ยบเลยนะครับ เป็นรุ่น วี เอ็น Turbo นั่นเองนะครับ แบตเตอรี่นะครับ เป็น สาม เค แบตแห้งนะครับ แผ่นเพจเดิมอยู่ครบนะครับ ดูนะครับ รอยต่อตัวถังนะครับ เป็นองค์เม็ดอาร์คซีลทางมะพร้าวเดิมอยู่ครบหมดนะครับ บอกเลยว่าฝากระโปรงหน้าน็อตไม่มีขยับนะครับ คันนี้นะครับ ติดตรงเดียวก็คือไมล์มันอาจจะสูงไปนิดนึงนะ สามแสนสอง นะครับ แต่เรื่องการใช้งานผมบอกเลยว่าขับนิ่มมากๆนะครับ เพราะว่าคันนี้ผมเป็นคนไปขับมาเองนะครับ เป็นเกียร์ manual ขับง่ายนะครับ มันก็อารมณ์เหมือนเราขับวีโก้แชมป์ประมาณนั้นนะครับถ้าใครชื่นชอบคันนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ ผมเนทอโต้นะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการอย่างเต็มที่สนใจรุ่นไหนก็โทรเข้ามานะครับ